เอาผลงานก่อนเนาะ ที่เบลล่าบอกว่าจะมีผลงานที่ดูเป็นแฟนๆแบบว่ารออะไรเงี้ยรอลุ้นอะไรเงี้ยพอเท่าที่เล่าได้คืออะไรบ้าง
อันนี้แอบมากระซิบบอกกันก่อนว่าตอนนี้กำลังถ่ายทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ค่ะ ที่คาดว่าคาดเอาเองอาจจะได้ชมกันสิ้นปีนี้ค่ะ
หนังไหมคะซีรีส์หรือว่า
ยังบอกไม่ได้แต่ว่าจะได้เห็นเบลลุคใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ
แต่เบลก็เล่นมาแบบหลากหลายมากอ่ะ
อันนี้ใหม่ใหม่เลยยังไม่เคยเป็นลุคนี้เลยค่ะ
ยูริ
อุ๊ยบอกไม่ได้ <laughs> แต่ว่ายังไงให้รอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าก็ถ่ายทำโหดอยู่ค่ะ
แล้วเขาจะบอกรายละเอียดในตอนไหน
เบลคิดว่าก็คงจะเหมือนตอนถ่ายทำเสร็จแล้วถึงจะแบบมาแง้มๆได้ค่ะ
แฟนๆรอได้เลยเนาะ
ใช่ก็ยังไงฝากรอด้วยนะคะสำหรับผลงานต่อไปของเบลค่ะ
อย่างปีนี้ยังมีผลงานอื่นไหมเบลเรื่องละครหรือซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับปีนี้ที่เบลรับไว้
เอ่มมีคุยคุยไว้ค่ะ แต่ว่าคือยังไม่ได้ confirm 100%ค่ะ ก็อาจจะมีหนังมีอะไรค่ะ ที่คุยไว้อยู่ค่ะ
แล้วก็ยังมีงานที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องในวงการใช่ไหมเบล
มีค่ะ
ไม่ได้พัก
ไม่ได้พักค่ะ ทำธุรกิจก็ทำด้วย
อย่างพรีเซนเตอร์ละฮะปีนี้มีเยอะไหมฮะสำหรับเบล
ก็ยังเยอะอยู่ค่ะ
ยังอยู่
ค่ะ
ค่อนข้าง
อ่ะถามหลานเลยแล้วขวัญหลานเจมส์จีไปเยี่ยมพบรักหรือยังคะ
อาย ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเลยค่ะทำงานทุกวันเดี๋ยวป้าเบลไปนะลูก <laughs> ค่ะคือความจริงแล้วคือบ้านอยู่ใกล้กันค่ะก็เลยอาจจะเดี๋ยวตอนกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยว น่าจะได้แวะไปค่ะในวันที่เหมือนว่างตรงกันค่ะ เอาอะไรรับขวัญหลานดีทองแพงมากเลยทุกคน
เตรียมอะไรไว้ไหมเพราะว่าหลายๆคนเขาก็
ใช่ทองตอนนี้มัน
ไปเปย์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ลงแล้วเหรอ
หมื่นนะแสนหมื่นกว่า
คุณพ่อเขาคงไม่ได้คาดหวังอะไรจากเราใช่คิดว่าไปให้กำลังใจแล้วก็ไปดูหน้าหลาน
แต่ชื่อพบรักนี่คือแบบเป็นชื่อของเบล
ชื่อพบรักเหมือนละครเรื่องหนึ่งที่เบลเคยเล่นเขียนคนละแบบกันแต่ว่าชื่อน่ารักมากเลยค่ะมันเหมือนสื่อแบบคุณพ่อคุณแม่ได้เจอลูกแบบได้พบรักกับ
กลัวโดนหลานตกไหม
น้อง ก็กลัวหลานน่ารักอะดูจ้ำม่ำมากเลยค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเจมส์ ก่อนบ้างหรือยัง
คือคุยก่อนหน้าค่ะก็ถามว่าเออเมื่อไหร่เพราะว่าจะดูคิวตัวเองด้วยไงคะแต่ปรากฏแบบเหมือนไม่ได้เลยอ่ะใช่ก็เลยยังไม่ได้แวะเข้าไปเจอเลยค่ะแต่ก็เออแบบเหมือนให้กำลังใจแล้วก็รู้ว่าตอนนี้เขาต้องยุ่งมากอ่ะค่ะในการดูแลก็เลยยังไม่ได้ปล่อยคุณพ่อคุณแม่เขาฟรีๆแบบดูแลลูกไปก่อน
เราเห็นหน้าหลานเป็นยังไง เขาที่ผ่านโซเชียล
น่ารักค่ะแบบขาวๆหน้าเหมือนคุณแม่ไหมเนาะค่ะ
ผสมผสมกัน
ได้เห็น
ไม่เหมือนไหมตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเปลี่ยนหน้าทุกวันอะเนาะ ต้อง
ได้เห็น moment เขาเลี้ยงลูกมา
เห็นแบบเห็นแบบในไอจีค่ะเป็นลุคที่
ที่แบบคนแชร์อะ คนชมว่าเลี้ยงลูกเก่งมาก
เขาดูละมุนนะโอ้เขาดูเหมือนแบบเออได้อะมากเขาได้เลยค่ะ
พี่เบลจะต้องมีศักดิ์เป็นคุณป้ารู้สึกยังไงคะคำนี้
ไม่เป็นไร ว่าเราจะสอนหลานให้เรียกว่าพี่
อ่า
ใช่เข้าใจปะคะเหมือนคนที่อยู่ในวงการอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะมีเหมือนแบบฉายาที่จะอยู่ตลอดไปพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยเราก็เลย
พี่เบ
ตอนเนี้ยคือสอน
ล
พี่เบล
หลานทุกคนว่าให้เรียกว่าพี่เบลเบล
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่เบลอยู่
เออ
ใช่ค่ะกับลูกเพื่อนอย่างเงี้ยก็เรียกพี่
พี่เบลพี่เบลตลอดไป
ใช่บางทีงงไงบางคนก็อะไรอ่ะพ่อแม่เขาโตกว่าเราเด็กกว่าเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ป้าบ้างนะบ้างเด็กพี่ให้หมดเลยลูก
ปลูกฝังไว้เลย
ใช่ค่ะเพราะเขาเห็นเราในทีวีอย่างเงี้ยตลอดด้วยไงคะ
ก็ยังไงก็เรียกพี่เบลเนาะ
ใช่เป็นพี่เบล
ผลงาน masterpiece ของเราก็ถูกมาดัดแปลงเป็น BL ไปแล้ว
อืม
ได้เห็นกระแส feedback ยังไง
เราไม่ค่อยได้เห็นกระแส feedback ไม่ค่อยทราบ feedback ด้วยแต่ว่าก็ได้ยินก็เออที่จริงเคยพูดไปแล้วแหละว่าก็มันตามยุคสมัยเนาะเออก็จะรอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะน่าจะเป็นอะไรที่คนน่าจะให้การตอบรับอะเดี๋ยวว่า
แต่หลายคนเสียดายภาพจำคือภาพจำของเขาในหัวก็มีเบลมีพี่โป๊ปไปแล้วแล้วพอืมาทำเป็น
อ ม
BL หลายคนเขารับไม่ได้ว่า มันฉีกไปมันไปทำลายมโนเขาอะ
อ๋อเอิมเบลว่ามันก็ไปได้หลายทางอ่ะเนาะสำหรับเออนิยายเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยค่ะก็มันก็มีการดัดแปลงมันก็ตามเขาเรียกว่าตามสมัยนิยมแหละเออ
ส่วนตัวเบลมีความรู้สึกอะไรฮะกับในฐานะที่เราเป็นคนสร้าง
ถ้าตัวละครนี้มา
สำหรับ
มา
สำหรับตัวเบลส่วนตัวก็รู้สึกว่าความจริงแล้วบุพเพมัน10 ปีแล้วถ้าเทียบกับตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำ10 ปีแล้วนะซึ่งก็เออแต่ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ายังไม่นานขนาดนั้นแบบนานพอแล้วหรอจะมารีเมคอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอแต่ว่าพอถ้าดูไทม์ไลน์ก็เออมันก็ได้อ่ะสำหรับเขาเรียกว่าคนยังจดจำได้คนยังรู้จักอยู่อย่างเงี้ยเนาะค่ะเบลว่าก็อาจจะต่อยอดแฟนคลับได้นะ
ให้กำลังใจพี่ใหม่พี่จานด้วยเนาะ
อย่างพี่ใหม่เขาก็กดดันมากเหมือนกัน
เชื่อค่ะเชื่อว่ากดดันยังไงยังไงแล้วอะไรที่เป็นภาคแรกแล้วคนให้การตอบรับขนาดนั้นอะยังไงอะไรที่ต่อมาหลังจากนั้นอะกดดันหมดตั้งแต่หนังบุพเพสองพรหมลิขิตทุกคนกดดันหมดค่ะรวมถึงครั้งนี้ที่จะมีการรีเมคด้วยเบลเชื่อว่ายิ่งจะกดดันมากกว่าอันไหนๆเลยด้วยซ้ำแต่ก็ยังไงให้กำลังใจนะคะ
ว่า เขาถูกเขา ตัวเองรู้สึกเสียดายไหมรู้สึกความรู้สึกเบลเอง
เสียดายไหมไม่นะมันก็เราก็ทำตรงนั้นแบบดีที่สุดแล้วอ่ะแล้วมันก็มันไม่ใช่ว่าภาพมันถูกล้างความจริงมันยังมีอยู่ก็ไปดูรีรันได้อย่างเงี้ย
เออ
เบลอยากบอกอะไรน้องไหมน้องที่แบบมา
ให้กำลังใจ
ที่มารับบท
เออรับบทในแบบมาเวอร์ชั่นน้อง
ก็ได้น้องเจนใหม่
อ๋อก็ทำเต็มที่นะคะก็ เออเขาเรียกว่ามัน character เนาะ character ใคร character มันแหละเสน่ห์ใครเสน่ห์มันเบลคิดว่าก็ทำเต็มที่ในบทบาทที่ได้รับแล้วก็ขอให้โปรเจกต์ออกมามีได้รับความนิยมละกันค่ะ
ก็ เราให้กำลังใจนุ่นกับพี่หลุยยังไงบ้างคะ อืม
อ๋อใช่ค่ะคือที่จริงเบลได้ทราบก่อนข่าวออกมาเพราะว่าเหมือนก็ได้คุยกันว่าคุยไทม์ไลน์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะนัดกันกับกลุ่มพรหมลิขิตว่าจะไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทราบข่าวก่อนก็ เบลพูดไม่ออก <laughs> เบลพูดไม่ออกเลยเพราะว่าเบลอยู่กับพี่นุ่นมาตั้งนานมากแล้วก็เห็นความพยายามของเขาอะค่ะเห็นความทุ่มเทของเขาแล้วก็ ที่ผ่านมาเขาก็พยายามมาอย่างมากจนเหมือนมันเหมือนเราดีใจไปแล้วอะแต่มันกลายเป็นดีใจเก้ออย่างเงี้ยแต่ อยากจะบอกตามตรงว่าคนที่เสียใจที่สุดก็ต้องเป็นพี่นุ่นกับพี่หลุยถูกไหมคะคือ แม้ว่าใครที่จะมีความคิดเห็นยังไงก็ตามหรือว่าเอ้ยมันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้แต่มันไม่มีทางรู้อะค่ะมันไม่มีใครรู้ว่าคือถ้าเขารู้ก่อนอะมันไม่มีทางจะเกิดขึ้นอยู่แล้วฉะนั้นก็คืออยากให้ทุกคนร่วมกันให้กำลังใจพี่นุ่นพี่หลุยมากกว่า
ทราบว่าตอนที่ถ่ายก็เคยเล่าฟังว่าข้างหลัง ตอนที่ถ่ายทำ
ใช่ค่ะก็เคยเหมือนแบบเสียน้องไปแล้วครั้งหนึ่งใช่
แต่ว่าเบลก็ให้กำลังใจเหมือนกัน
ใช่ก็ตอนนั้นเบลอะทำงานกับพี่หลุย ค่ะเป็นละครเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่หลุยก็ยังต้องมางานอีเวนต์แต่ก็แบบ เราก็ได้แต่ให้กำลังใจอะค่ะ ใช่ก็ support แต่ว่าเบลพูดเลยว่าพี่นุ่นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากๆคือเขาอยู่ในปัจจุบันมากเลยอะค่ะขนาดแบบเราที่เรารู้สึกแบบโอ้โหเรา แค่พูดยังขนลุกเลยอะ แต่ว่าพี่นุ่นคือ มันผ่านไปแล้วแล้วก็ชีวิตมันต้องเดินไปข้างหน้าเขาก็ looking forward ที่จะเดินไปข้างหน้าเพียงแต่ว่ามันขอเวลาเขาหน่อยอย่างเงี้ย
เห็นข่าวได้แบบว่าเสียน้ำตาค่ะ
เสียน้ำตาตั้งแต่ทราบแล้วค่ะ
ก็ support และกำลังใจให้น้องนุ่นที่มีโอกาสไปหา
มีค่ะก็เดี๋ยวจะนัดกันแต่ว่าอาจจะรอระยะเวลาแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะไปรวมตัวกันให้กำลังใจค่ะ
คือเบลก็ทราบข่าวของน้องกับพี่เลยใช่ไหม
เราได้ทราบก่อนใช่ค่ะแต่ว่าคือเหมือนจังหวะนั้น เขาเรียกว่าทางพี่นุ่นเขายังไม่พร้อมให้คนทราบอย่างเงี้ยแบบ สภาพจิตใจอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
คือได้คุยกับนุ่นได้คุยกับหลุย
ที่นุ่นค่ะ เบลอะไปย้อนดูที่พี่นุ่นสัมภาษณ์คราวที่แล้วแล้วแบบ พี่นุ่นทำได้ยังไงอะคือเขามีสติมากๆอะค่ะ แล้วก็รู้สึกเห็นใจพี่หลุยด้วยที่ณ moment ที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะสูญเสียมากน้อยแค่ไหนอ่ะเขาต้องแบบ รู้สึกเหมือนถูกกระชากหัวใจอะค่ะเป็นแบบคนที่รักทั้งคู่อย่างเงี้ยแต่พี่นุ่นเก่งมาก
ขอบคุณจ้าเบล
ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรวาเลนไทน์นี้จะมีแผนไปไหนคะเนี่ย